ดราม่าวงการบันเทิง ล่าสุดก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นอีกครั้ง เกี่ยวกับชุดของนักแสดงสาว วุ้นเส้นวิริฒิพา ที่เธอสวมใส่ไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมคุณแม่ของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ ดราม่านี้เกิดขึ้นเมื่อชาวเน็ตหลายคน มองว่าชุดเดรสที่วุ้นเส้นสวมใส่นั้น ดูไม่เหมาะสมกับงานและสถานที่ เนื่องจากเป็นชุดเดรสคอลึกและกระโปรงสั้นเกินไปทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการแต่งกายที่ไม่ให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตและงานบุญ อย่างไรก็ตาม ก็มีชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาปกป้องวุ้นเส้น โดยให้เหตุผลว่าชุดของเธอได้ไม่น่าเกลียดอย่างที่ถูกวิจารณ์ และถือว่าสุภาพแล้วในระดับหนึ่ง เนื่องจากมีการใส่ถุงน่องช่วยเสริมความเรียบร้อย ประเด็นเรื่องความเหมาะสมในการแต่งกายไปร่วมงานพิธีต่างๆ โดยเฉพาะงานศพมักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอในสังคมไทย ซึ่งแต่ละคนก็อาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปตามมุมมองและวัฒนธรรมส่วนบุคคล สำหรับกรณีของวุ้นเส้นในครั้งนี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของเรื่องการแต่งกายในงานสำคัญ และความหลากหลายทางความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์หรือการปกป้อง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชื่อของวุ้นเส้นวิริฒิพา และเรื่องราวเกี่ยวกับชุดของเธอ กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์ สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของโซเชียลมีเดียในการสร้างกระแส และกำหนดบรรทัดฐานบางอย่างในสังคมยุคปัจจุบัน